เองนะครับ
อ๋อ สวยอ่ะ ไม่ได้นะ สวยสวยสวย
ทางด้านหน้าของเรานี้จะเป็นนะครับผมอนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นกษัตริย์องค์ที่สามของราชวงศ์พระร่วงนะครับศิลปากรได้มีการหลอมพ่อขุนรามคำแหงมหาราชองค์นี้ขึ้นมาด้วยทองเหลืองผสมทองแดงหรือรมดำนะครับสูงสามเมตรหนักสามตันพระหัตถ์ขวาของท่านถือพระคัมภีร์นะครับส่วนพระหัตถ์ซ้ายจะถือออกว่าราชการหรือสั่งสอนประชาชนนั่นเองนะครับ แล้วพ่อขุนรามนี้นะครับผมได้มีการคิดค้นประดิษฐ์อักษรไทยนะครับเมื่อในพศหนึ่งแปดสองหกนั่นเองนะครับผม ส่วนบริเวณทางด้านหน้าซ้ายมือนี้นะครับผมจะเป็นวัดสระศรีขอขออภัยนะผมจะเป็นวัดชนะสงครามแต่ก่อนเดิมนะครับผมจะชื่อว่าวัดราชบูรณะ นะครับผมสาเหตุที่เปลี่ยนชื่อวัดนะครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชวัยอายุสิบเก้าปีได้ไปสู้รบกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดและได้รับชัยชนะมานะครับผู้เป็นบิดาพ่อขุนศรีอินทราทิตจึงมอบวัดนี้นะผมเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้พ่อขุนรามคำแหงมหาราชและได้เปลี่ยนชื่อวัดนะครับจากวัดราชบูรณะกลายเป็นวัดชนะสงครามนั่นเองนะผม บริเวณตรงนี้นะผมประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มจะมีการแสดงนะผม ก็มีการแสดง ดนตรีต่างๆระบำต่างๆก็จะแสดงอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ
กระทงสวยมาก
ส่วนทางด้านขวามือนี้สระนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางงานลอยกระทงเลยนะครับผมเพราะว่าจุดนี้นะผมก็คนส่วนใหญ่จะมาลอยกระทงกันที่สระนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นสระที่ใหญ่ที่สุดและเป็นจุดชมพลุที่สวยที่สุดด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะมาลอยกระทงกันที่สระนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ
นี่ไงจุดลอยกระทงเขาอ่ะ
จุดทุกวันเลยครับผม สิบวันสิบคืน
โอ้โห
แล้วบริเวณกลางน้ำตรงนี้ก็จะมีการแสดงเรื่องตำนานท้าวศรีสุรารักษ์หรือว่าที่ทุกท่านรู้จักกันดีก็คือนางนพมาศนะครับ คือนางนพมาศก็จะอยู่
นกมาอยู่ตรงนี้เหรอ
มีการแสดงตรงนี้นะครับผมประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับถ้าใครยังไม่กลับก็สามารถมารอชมได้เลยนะครับผมและการแสดงตรงนี้นะครับผมเจ็บสดเจ็บ
กลับแล้ว
จบปุ๊บนะครับผมก็จะมีการจุดพลุนะครับผมมีการจุดพลุใหญ่ประมาณห้าทุ่มนะครับ ใช่ครับผมก็ถ้าใครยังไม่ง่วงนอนก็มานั่งชมกันได้นะครับ
โอเค
ส่วนวัดทางด้านหน้านี้ก็จะเป็นวัดสระศรีจะมีเจดีย์ทรงกลมหรือว่าทรงระฆัง
สวยอ่ะ วัดวัดสวยมาก
นะครับผมที่ได้รับอิทธิพลมาจากลังกานะครับ
อ๋อสวย
ที่นครศรีธรรมราชนะครับผม
อ่า
ส่วนทางด้านหน้านะผมทางด้านหน้าขององค์เจดีย์ก็จะเป็นพระปางมารวิชัยนะครับที่ประดิษฐานอยู่ส่วนพระพุทธรูปนะครับผมที่ยืนอยู่ทางด้านล่างนี้จะเป็นชื่อว่าพระปางลีลาเป็นศิลปะของสุโขทัยนะครับผมแต่องค์นี้เป็นองค์จำลองนะครับของจริงได้มีการถูกย้ายไปไว้ที่กรุงเทพนะครับ
เก็บต้นมะพร้าว
จะอยู่ที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองนะครับ
โอเค สวย สวยมาก
ส่วนบริเวณทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมจะเป็นแต่ละอำเภอเป็นสระกระทงพระราชทานแต่กระทงยังไม่มานะผมมามาวันสุดท้ายคือวันที่แปดนะครับ
เป็นซุ้มอ่ะ อ่า
นี่ก็จะเป็นแต่ละอำเภอเก้าอำเภอของสุโขทัยนะครับผม
โอ้จัดซุ้มสวยจังเลยอ่ะ
อันนี้อำเภอเมืองนะผมได้ที่สามนะครับปีนี้อำเภอเมือง
เนี่ยซุ้มก็สวยอ่ะ
อำเภอเมืองได้ที่สาม
อ๋อ
อันนี้อำเภอศรีสัชนาลัยนะครับผมไม่ได้นะครับ
เฮ้ยสวยอ่ะ เออ
ส่วนที่หนึ่งที่หนึ่งก็จะเป็นที่มีผ้าม่านสีชมพูเลยนะครับผม
โอ้โห
เป็นของอำเภอบ้านด่านลานหอยนะครับ
อันนี้แบบอันนี้แบบธรรมดา
อันนี้เป็นของอำเภอบ้านด่านลานหอยได้ที่หนึ่งนะครับผมคว้าที่หนึ่งไปนะครับ
นี่ที่หนึ่ง
แต่
หนูว่าอันนั้นน่าจะสวยกว่า
มา
เออ
หนูไม่ชอบผ้าแบบเนี้ย
มาวันแรกสวยมาวันแรกสวยมากครับผมแต่นี้ก็ได้มีการเหี่ยวครับผมสีซีดนะครับ
อ๋อวันแรกมันสวยอ่ะ
วันแรกสวยมากครับผมเพราะว่าสีสด
ผมไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะบ้านด่านลานลานหอยเนี่ยนะ
นะครับ
เหรอ
อันนี้ที่สองติดต่อกันเลยอบจสุโขทัย
อ๋ออันนี้สดชื่นอันนี้สดชื่นหน่อยชอบ สดชื่นสดชื่น
ก็จะมีแค่สามลำดับนี้เท่านั้นนะครับ
ดีอันนี้ไม่เหี่ยว เขียวหน่อย
อืมอันนี้ก็สวยนะ
ก็บริเวณตรงนี้นะผมเป็นตลาดแลกเบี้ยนะผมก็มีบริการถ่ายรูปเนี่ยผมมาว่าถ่ายรูปวาดรูปนะครับผมก็จะมีชุดให้เช่าบัวอยู่ตรงนั้นนะครับ
สวยอ่ะ
มีชุดไทยให้เช่านะครับผมชุดไทยก็สามารถเช่าชุดนะครับผมแล้วก็ไปถ่ายรูปกับพี่เขาได้นะครับผม
ตลาดแลกเบี้ยอ๋อตลาดแลกเบี้ย
ก็จะมีเป็นชุดละสองร้อยบาทนะครับ
ลงไหม โอ้โห เอาไปวนก่อน มีแค่นี้เองเหรอจ๊ะ
ก็ก็จะมีพาไปตลาดตลาดต่างๆไปเท่านั้นนะครับผม ก็ถ้าอยากลงจุดไหนก็ลงได้เลยครับแต่ต้องรอขึ้นคันต่อไปนะครับ
เอาแล้วงั้นวนก่อนอีกรอบหนึ่ง
<laughs>
วนก่อนวนก่อน
กลับแล้ว
แต่ตัวรถรางนี้จะนั่งได้แค่รอบเดียวนะครับผม
แค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> พออย่างบ้า
งั้นเราก็ลงถ่ายรูปกันเองไหม
เออ
นะครับหรือว่าจะเดิน
แล้วก็ไป ไม่เราเราไปลงชัดก็
เดินชม